วันนั้นน่ะใครน่าจะเคยได้ดูแล้วแหละว่า ผมนำเอาพระของสมเด็จบึงพระยาสุเรนทร์ มาให้ชม พี่ๆนะครับอ่ะ อ่ะ สมเด็จ วัดบึงพระยาสุเรนทร์เป็นมายังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังสมเด็จวัดบึงพระยาสุเรนทร์เนี่ย ถูกจัดสร้าง ที่วัดพระยาสุเรนทร์ปัจจุบันเป็นวัดพระยาสุเรนทร์ไปแล้วแต่ในอดีตเนี่ย เดิมเขาชื่อว่าวัดบึงพระยาสุเรนทร์ เพราะที่ตั้งของวัดบริเวณใจกลางของวัดเนี่ย มีบ่อน้ำขนาดใหญ่เป็นเหมือนบึง นะ ปัจจุบันเนี่ย เขาได้ถมไปหมดแล้วพี่ๆนะฮะนะส่วนประวัติของผู้จัดสร้าง พระสมเด็จของวัดบึงพระยาสุเรนทร์เนี่ย นะฮะ จะเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับ ท่านเจ้าพระยาสุเรนทร์ราชเสนาพึ่งสิงห์สิงหเสนี บุตรของท่านเนี่ยเป็นพระยามุขมนตรีและเป็นหลานของท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีคุ้นๆไหม ตระกูลสิงห์สิงหเสนีคือผู้ที่ ก่อตั้ง นามสกุลของท่านเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนบดินทร์เดชาไงพี่ๆนะ ต้นตระกูลสิงห์สิงหเสนีเนี่ย รับราชการทหารในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า และตัวของท่านเองเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นพระยา ถือศักดินา คำว่าศักดินาสมัยก่อนเนี่ย คือมีศักดิ์แล้วได้ที่นาพี่ๆถือศักดินา สี่พัน ไร่ ก็เลยออกไปจับจอง หลังจากออกราชการไปแล้วเนี่ยจึงได้สร้างวัดบึงพระยาสุเรนทร์ขึ้นมานะ ส่วนพระยาสุเรนทร์เนี่ย ได้ศึกษาคาถาอาคม จากเจ้าพระยาบดินทร์เดชา พี่ๆเชื่อหรือยังอะครับว่า เจ้าขุนมูลนายสมัยก่อนเล่นของ เพราะถ้าเขาไม่เล่นของเนี่ยออกศึกสงครามเนี่ย โอกาสกลับมาน้อยมากนะพี่ๆ ใช่ครับพี่สุพนัทเดิมเป็นบึงขนาดใหญ่พื้นที่ราวสี่สิบแปดไร่เป็นที่สันนินา สี่พัน ไร่ถูกต้องครับโอ้ขอบคุณมากๆครับสำหรับข้อมูลนะพี่สุพนัท นะฮะ และเกจิคณาจารย์ในสมัยนั้น นะฮะ คือหลวงปู่ทองวัดราชโยธา พระเครื่องรุ่นนี้นะพี่ๆได้รับการแจกจ่าย ให้กับทหารไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พระยาสิงห์สิงหเสนีเนี่ยไปเยี่ยมพระยาสุเรนซึ่งขณะนั้นบรรพชาอยู่ที่วัดบึงพระยาสุเรน ได้ทำการจัดสร้างพระเครื่องขึ้นมาชุดหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระยาสิงห์สิงหเสนี ได้รับเป็นโยมอุปถาก ด้วยการถวายเครื่องมือ ในการจัดสร้างพระ โดยที่แม่พิมพ์เนี่ยเขาโครงเขา ถอดแบบมาจาก พระพิมพ์สมเด็จวัดระฆัง พี่ๆเห็นความเชื่อมโยงไหม เกจิอาจารย์สมัยก่อนเนี่ย เขาจะเชื่อมโยงกันหมด นะครับ ส่วนมวลสารเนี่ย ที่ผสมลงในพระกรุวัดบึงพระยาสุเรนเนี่ย นะฮะ พระยาสุเรนเนี่ย เตรียมไว้ครบหมดแล้ว มวลสารประกอบด้วย ผงพุทธคุณ ผงณแผ่นดิน ผงณพินทุ ผงณปฐมกับ แล้วที่สำคัญตัวเนี้ยสำคัญมาก เป็น หลักสูตร คาถาอาคมเรียนรู้ได้ในเฉพาะตระกูลสิงห์สิงหเสนีเท่านั้น คือน้ำมันมนแต่งเพื่อให้หนังเหนียว เป็นวิชาประจำตระกูลนี้ ประจำตระกูลสิงห์สิงหเสนี นอกจากนั้นนะพี่ๆยังมีน้ำตำลึงคั้นบดละเอียด นะฮะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูองค์นี้ด้วยนะครับ จึงมีน้ำตำลึงคั้นบดละเอียด นำมาผสมเพื่อกดเป็นพิมพ์พระ ความตั้งใจแต่แรกตั้งใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะแจกแก่บรรดาญาติ ในตระกูลสิงหเสนีเท่านั้น แล้วอีกส่วนเก็บไว้ที่วัด แต่พอในช่วงที่เกิดศึกสงครามมาเนี่ย ส่วนที่เก็บไว้กับญาติญาติ ทั้งหมด พระที่จะต้องให้ญาติญาติทั้งหมดเนี่ยพี่ๆ ใช่ครับพี่ประวิตรใช่ครับใช่ครับโอ้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลนะครับ ได้นำเอาพระทั้งหมดที่จะแจกให้ญาติๆเนี่ย ขึ้นทูลเกล้าถวาย นะฮะล้นเกล้ารัชกาลที่หก แล้วตอนที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเนี่ย ท่านได้นำเอา พระจำนวนโดยประมาณนะพี่ๆ หนึ่งพันห้าร้อย องค์ ขึ้นทูลเกล้าถวายล้นเกล้ารัชกาลที่หก พระเครื่องรุ่นนี้ปัจจุบันจึงเรียกว่าพระสมเด็จบึงพระยาสุเรนทร์เป็นเนื้อผงพี่ๆมวลสารหลักๆคือปูนซีเมนต์ ผสมกับผงพุทธคุณต่างๆนะแล้วก็นำเอาน้ำตำลึงคั้นเนี่ย มาผสมด้วย องค์พระจึงเป็นสีเขียวบางคนเขาถึงเรียกได้ว่าเป็นสมเด็จเขียว นะฮะ เออ และเขาโครงของพิมพ์ทรง ก็คือพระสมเด็จวัดระฆังไงพี่ๆนะครับแม่พิมพ์ที่เราเจอในปัจจุบันนะพี่ๆนะฮะ คือสมเด็จพิมพ์ฐานแซม สมเด็จพิมพ์ปกโพ พิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ พิมพ์เล็บมือ นะฮะ พระสมเด็จบึงพระยาสุเรนทร์ของแท้เนี่ย โดยส่วนใหญ่อะนะฮะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็ตามเนี่ยพี่ๆสังเกตดูนะ มันจะมีรอยปริแยก ส่วนใหญ่มียันทุกองค์ครับเท่าที่เจอมาจะมียันทุกองค์เนี่ยพี่ๆเห็นไหม เห็นไหมลายมือเดียวกันเห็นไหม นะครับ จะมีเนื้อแยกเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะ เพราะว่า เนื้อพระเนี่ย ไม่เกาะติด แน่นเพราะว่าปูนซีเมนต์เนี่ย เขาทำปฏิกิริยากับผงต่างๆในพระ อิตินุนิโอเคใช่ครับเอาลิ้นดันเพดานตอนท่องคาถาเหนียวนักโอ้โหพี่ประวิทย์ขอบคุณมากครับพี่สำหรับข้อมูล นะฮะ รวมทั้งธรรมชาติของเขาเนี่ยผ่านกาลเวลามานานมากพี่ๆนะครับ พระสมเด็จด้านหน้าถึงไม่ลึกมาก และตื้นๆสังเกตไหม ด้านหลังมีรอยจัน ติติอุนิ ด้วยลายมือของพระยาสุเรนทร์ทุกองค์ นะครับ ใช่ครับติติอุนิขอบคุณครับพี่สุพนัทนะสำหรับข้อมูลนะครับ นะฮะ วรรณะของเขาเนี่ย มีทั้งเขียวเข้มเขียวอ่อน เทาสีออกขาวก็มี พระสมเด็จบึงพระยาสุเรนทร์ พุทธคุณของพระรุ่นนี้ คือแคล้วคลาดคงกระพัน พร้อมด้วยเมตตาค้าขาย และที่สำคัญนะพี่ๆ หลวงปู่ทองวัดราชโยธาปลุกเสกด้วยแน่นอน นะครับ นี่คือความ ความศักดิ์สิทธิ์ นะฮะ ความน่าใช้ซึ่งพุทธคุณพี่ๆ นะครับเนี่ย อ่ะเรามาส่องลงกล้องกันดูนะฮะ ว่าเนื้อหาเขาเป็นยังไงนี่พี่ๆดู เห็นไหมฮะ เขาจะปริ เขาจะแยกเห็นไหมอ่ะดูด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยพี่ๆนะครับ นะ นะฮะ องค์เนี้ยพอแบ่งได้นะฮะ ส่วนองค์เนี้ย ขอเอาไว้นะเพราะสวยมากๆนะครับ อีกอย่างเลี่ยมทองมานานเนี่ยเขาเลี่ยมทองมานานแล้วเนี่ย นะฮะเนี่ย เนี่ยพี่ๆดูวันนะเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีรอยปริรอยแยกนะครับเนี่ย พิมพ์ปกโพเจอน้อยกว่าพิมพ์สามสามชั้นถูกต้องครับ โอ้พี่ประวิทย์นี่ น่าจะเก็บสะสมบึงพญาสุเรนด้วยนะเนี่ย ถ้าที่ดูจากคอมเมนต์เนี่ยติติอุนิเนี่ยเห็นไหมฮะ นะครับ อ่ะ นี่คือพระรุ่นหนึ่งที่หลวงปู่ทองวัดลาดโยธาอธิษฐานจิตปลุกเสกเอาไว้นะครับ ราคาโอ้โหพี่ๆ นะครับไม่ต้องห่วงครับตอนนี้คนรู้ข้อมูลเยอะแยะมากมายราคาไม่ถูกแล้วนะครับราคาไม่ถูกแล้วพี่ๆนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ